อันนี้เป็น สถานที่ที่หนึ่งนะครับที่ เป็นห้างสรรพสินค้า ค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียงที่หนึ่งนะครับในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา หันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับเป๊ะๆเลย90องศา จากการดูทาง Google แล้วเนี่ย ถือว่าทำเลดีนะครับ แน่นอนนะครับธุรกิจระดับนี้แล้วเนี่ยผมเชื่อว่า ไม่ใช่ว่าเขาจะมา ทำสุ่มสี่สุ่มห้าวางผังโดยที่ไม่มีการ ดำเนินการในเรื่องของฮวงจุ้ยเข้ามาเกี่ยวข้องแน่นอนนะครับทีนี้ เรามาดูก่อนว่าหลังจากที่เขาวางไปแล้วเนี่ยองศาที่เขาใช้กี่องศากันนะครับ เรียกได้ว่าแกะรอยเจ้าสัวนะครับ เราจะรู้ว่าเจ้าสัว ท่านทำแล้วนะครับ ทำไมถึงร่ำรวย คำตอบอาจจะมีได้อยู่ตรงนี้นะครับ ดูองศามังกรก่อน นี่เห็นไหมครับ องศามังกรเนี่ยได้ทั้ง4ทิศเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเหนือใต้ออกตก ได้คะแนนเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 96% 96.25% ถือว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ที่สูงสุดแล้วนะครับ เป็นมังกรที่ทั้งมังกรลาภยศนะครับมังกรตัวที่34มังกรอุดมสมบูรณ์นะครับแล้วก็ มังกร ขุนเขาขุนนางใหญ่ นะครับแล้วก็มังกรด้านซ้ายเนี่ยมังกร มั่งมีสีสุข เห็นไหมครับ ไม่แปลกใจใช่ไหมครับที่แต่ละที่เจ้าสัวเขาได้วางไว้แล้วเนี่ย เป๊ะๆนะครับ ดังนั้น เขาทำแล้วเขาถึงร่ำรวยร่ำรวยนะครับไม่ได้วางแบบสุ่มสี่สุ่มห้า อยากนึกอยากจะวางอยากจะหันหน้าไปแบบ หลายๆที่ที่ทำนะครับ ห้างบางห้างนะครับที่ผมดูในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ใหญ่นะครับใหญ่ลงทุนเยอะไม่น้อย แต่การผลประกอบการดูแล้วเนี่ย สมมติว่าคะแนนได้100นะครับผลประกอบการผมว่าน่าประมาณสัก 10-20% นะครับหายไปเกือบ 80% นะครับก็แทบจะเรียกได้ว่า ถ้าไม่รวยจริงอยู่ไม่ได้ ตรงกันข้ามกับเจ้าสัวของเจ้าสัวเนี่ย คะแนน องศามังกรดีนะครับ มาดูการเปิดการเข้าทางเข้าของเขาก็ดีนะครับผม ได้ทิศที่เจริญรุ่งเรือง แบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับที่เป็นเคล็ดลับที่ เจ้าสัวใหญ่ๆ ที่เขาจะลงทุนอะไรสักอย่างเกี่ยวกับอาคารสถานที่เรื่องที่ดินแล้วเนี่ย จะต้องมีฮวงจุ้ยเข้ามาเกี่ยวข้องอย่างไม่ต้องสงสัย นะครับ เห็นอย่างนี้แล้วก็คงจะ ไม่สงสัยกันแล้วนะครับ เรื่องกระตุ้นโชคลาภตัวนี้ก็ ที่เห็นตรงนี้นะครับก็คือจะเป็นทางเข้านะครับ ลักษณะของ เป็นกึ่งกลางทางเข้านะครับ ก็ให้ดูไว้เป็น ตัวอย่างนะครับ เผื่อว่าเราจะ ปรับปรุงอาคารสถานที่หรือ โดยเฉพาะกำลังที่จะทำอาคารสถานที่ใหม่ในการลงทุนเยอะๆนะครับ ผมแนะนำเลยนะว่า ต้องดูฮวงจุ้ยเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ เอาชัยภูมิ ดูทิศทางองศามังกรให้ได้ ทั้ง4ทิศนะครับ ทาสีให้เป็นมงคล ประตูหน้าต่างต่างๆ ช่องทางเข้าให้เป็นมงคลตามตลับเมตรจีน นะครับ แล้วก็เอาบุคคลที่มีโชคมีลาภเอาบุคคลที่ เกื้อหนุนเกี่ยวกับอาคารสถานที่ตัวนี้เข้ามาเป็นประธาน รับรองได้นะครับว่า ไม่มีทางเจ๊งนะครับ ดีกว่าที่เราจะไปซื้อ ม้าซื้ออะไรมาประดับตกแต่งมาแก้ฮวงจุ้ยตัวนั้น ซึ่งมันก็ได้ระดับหนึ่งแต่ว่า100เนี่ย มันก็ใช้ได้ไม่เท่าไหร่แล้วครับ เบื้องต้นสิ่งที่ถูกต้องก็คือจะต้องการหัน หน้าของอาคารสถานที่ต้องได้ตามที่ ผมพูดเมื่อกี้นี้นะครับ แล้วก็สีของอาคารจะต้องเป็นสีมงคล นะ แล้วก็ขนาดต่างๆของประตูหน้าต่างเนี่ยก็ควรจะต้องเป็นขนาดประตูที่เป็นมงคลนะครับ ไม่ใช่ว่าสักแต่ทำนะ โอเคครับ หากท่านไหนที่สนใจก็ทักกันได้นะครับ